โอ้โห
นี่ฮะ
บอกเลยเราจะมีของไปให้แม่ท็อป
มีอะไรนะน้องชูอยากทานหมี่กรอบใช่ไหมได้เลยกับร้านนี้ฮะ
มันพอดีคำมากๆเลย
ใช่ครับกับร้านพิมพิราหมี่กรอบนั่นเองครับ
ใช่
ว่าด้วยเรื่องหมี่กรอบผมว่าปกติหลายคนคงชินกับหมี่กรอบแบบสีส้มแบบนี้ใช่ไหมฮะแต่ว่าที่ร้านของเราจะมีหมี่กรอบหลายรูปแบบมากเลยครับคุณผู้ชมนะไม่ว่าจะเป็นนี่ฮะแบบใบเตยอันนี้อร่อยมากคือน้ำพริกเผาแล้วก็ที่อึ้งมากเลยคืออันนี้คือเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่เพราะว่าคือแต่ละกลิ่นก็จะมีกลิ่นที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วก็สิ่งที่อร่อยที่สุดคือดั้งเดิมนะครับแต่ว่าใครอยากชอบความหอมก็ต้องพริกเผานะครับหรือว่าแบบใหม่นะฮะก็ต้องเป็นแบบมะม่วงหาวมะนาวโห่นะฮะ แล้วก็อร่อยไหมพี่บุ๋ม
คือจะบอกว่าเปรี้ยวหวานกำลังดีแล้วที่สำคัญเลยนะคือมันไม่แข็งอ่ะ มันแบบว่านุ่มร่วนกำลังดี
แล้วก็
ใช่
เอาหมี่กรอบไปฝากน้องจู
มีกรอบโอเคได้เลยแต่ยังมีของอื่นฝากอีกด้วยไปเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันต่อเมนูคู่บ้านคู่เรือนของใครหลายๆคนต้องมาเป็นเมนูนี้ค่ะ
ได้นะฮะ ใช่ฮะกับเมนูนะฮะหมูกระด
หมูกระด้
ง
งคุณอิ่มจุใจจริงๆเพราะว่าหมูเขาทอดอร่อยมากไม่ว่าจะเป็นหมูเค็มแบบดั้งเดิมหมูเค็มแบบชิ้นยาว
ฮะ แหนมหมู
และอันนี้เป็นแหนมหมู
แบบดั้งเดิม
นี่แบบดั้งเดิมคน
นะฮะ
ดิฉันกินทุกครั้งที่ดิฉันมาชิ้นของเขาเนี่ย เห็นแบบเนี้ยนุ่มกำลังดีแล้วก็กินกับข้าวเหนียวคืออร่อยมาก
ครับผม และที่สำคัญคือเขาเอาหนังออกแล้วเอาหนังออกแล้วเพราะ
ใช่ นี่ มีแบบเป็นชิ้นแบบนี้ด้วยปกติขายเท่าไหร่คะ
มันจะมีความฉ่ำ
เริ่มต้นที่200 เริ่มต้นที่200ทุกอย่างบอกเลยนะคะใครที่แบบว่าบ้านแบบว่ามีลูกมีหลานนะให้มางานนี้เลย
200ทุกอย่างเลยนะ ครับผม
อย่าลืมไปเจอกันที่งานลิ้นติดโปรแฟร์อิ่มหนำสำราญ จัดที่ชั้น 1 เซ็นทรัลบางนา ตั้งแต่วันที่ 7 ถึงวันที่ 13 พฤศจิกายนนี้ครับ